พระธรรมสดุดี 149 ฮาเลลูยาร้องเพลงบทใหม่แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระธรรมสดุดีบทที่ 149 เริ่มต้นและจบด้วยคำว่าฮาเลลูยา คุณรู้ความหมายหรือไม่ เมื่อเราพูดว่าฮาเลลู มันคือการสรรเสริญ และยาหมายถึงพระเจ้า ดังนั้นคำว่าฮาเลลูยาจึงหมายถึงการสรรเสริญพระเจ้า ผู้เขียนถือว่าการสรรเสริญพระเจ้าสำคัญมาก ในบรรดาเพลงสดุดี 150 บทของพันธสัญญาเดิม มีบทเพลง 5 บทที่ขึ้นต้นและจบลงด้วยคำว่าฮาเลลูยา สัตว์ทุกตัวในโลกสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ แต่พระคัมภีร์บอกเราว่ามนุษย์เราต้องสรรเสริญพระองค์มากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นใด เราสามารถร้องเพลงสรรเสริญพระองค์กับสิ่งมีชีวิตอย่างนก แม่น้ำ ต้นไม้ หรือลมไม่ได้ เราสามารถใช้เสียงและเครื่องดนตรีของเราเพื่อสรรเสริญได้ด้วยรามนาและพิณ เราสามารถสร้างท่วงทำนองและจังหวะอันไพเราะเพื่อสรรเสริญพระเจ้าของเราได้ และเราสามารถเต้นรำต่อพระพักตร์พระองค์ได้ ให้เราร้องเพลง เล่นดนตรีและเต้นรำ ผู้ประพันธ์กระตุ้นให้เราร้องเพลง เพลงบทใหม่ การร้องเพลงใหม่เป็นสิ่งสำคัญมาก เช่นเดียวกับคำว่าฮาเลลูยา ที่พูดซ้ำ บทเพลงใหม่ก็พูดซ้ำ หลายครั้งเช่นกัน คุณคิดว่ามันหมายถึงอะไร เราต้องสร้างทำนองใหม่ และเนื้อร้องใหม่ ทุกเช้าหรือไม่ เมื่อเราพูดว่าจงร้องเพลงบทใหม่ถวายพระเจ้า มันขอให้เราร้องเพลงด้วยความคิดและจิตใจใหม่ มันเน้นที่ทัศนคติทางจิตของเรา ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราร้องเพลง ฉันรักพระองค์ พระเยซูของฉัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเราพบหลักฐานในชีวิตจริงที่แสดงถึงความรักและพระคุณของพระเจ้า ในขณะที่ใช้ชีวิตในหนึ่งสัปดาห์ ดังนั้นในการนมัสการวันอาทิตย์นี้ เราจึงร้องเพลงเดียวกันนี้อีกครั้ง ด้วยความรักอันเปี่ยมล้นและการขอบพระคุณจากสิ่งที่เราประสบมาแล้ว เพลงนี้ก็กลายเป็นเพลงบทใหม่ เพราะเราร้องเพลงด้วยความลึกซึ้งและจริงใจ เพื่อนที่รัก เพลงในพระธรรมสดุดีเขียนขึ้นเมื่อ 2,000 ปีก่อน แต่เมื่อเราร้องเพลงอีกครั้งด้วยความคิดใหม่ของเรา นั่นอาจเป็นเพลงบทใหม่ในสัปดาห์นี้ ให้เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ด้วยเพลงบทใหม่